Hello, welcome back to our YouTube channel. Today we have another video, and this time is a, another Thailandish title one. So this title, the first day after military draft was lively, exciting, happy, sad and tearful. April second, two thousand fifteen, Morning News Talk Channel eight. So let's go watch it.
ครั้งหนึ่งแล้วสำหรับปีนี้คุณผู้ชมครับ ปรากฏว่าคือแน่นอนว่ามันจะมีทั้งคนสมหวังและไม่สมหวัง
อืม
คือคนที่สมหวังส่วนใหญ่จะหวังว่าได้ใบดำแหละนะแล้วก็คนที่ไม่สมหวังก็คือได้ใบแดงกันไปเอาเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันก่อนดีกว่าคุณผู้ชมครับว่าเขาสมหวังหรือว่าผิดหวัง
ค่ะ
โอ้ยตายมีทั้งคนสมหวังแล้วก็ผิดหวัง คือเอาจริงนะคุณผู้ชมครับ คือญาติพี่น้องกองเชียร์เนี่ยนะที่ส่งเสียงเฮลั่นเนี่ยไม่ใช่อะไร คนที่จับได้ใบดำเนี่ยก็จะดีใจเป็นพิเศษไม่ต้องไปเป็นทหารเกณฑ์สองปีใช่ป่ะ
ใช่
ส่วนเมื่อกี้นี้เห็นแล้วก็แอบสงสารเหมือนกันนะเป็นลมไปเลย ก็คงจะเป็น
Guys, watching reaction really is a really nice.
ลูกชายแกมั้งนะที่จับได้ใบแดงครับโอ้โหเป็นลมลมพับไปเลยญาติญาติต้องช่วยกันประคองกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยจังหวะเนี้ยโอ้ เออเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นลมเลย
โอ้
โอ้ แน่นอนว่าตื่นเต้นเนาะ ถ้าเราเป็นญาติพี่น้องอ่ะก็คงตื่นเต้นแหละ
ค่ะ
เออ ส่งเสียงเชียร์ตลอดเวลาเลยครับสุดท้ายนะครับในพื้นที่นครสวรรค์นะครับจุดนี้ ส่วนใหญ่สมหวังก็คือได้ใบดำใบหนึ่งร้อยสิบแปดคน มีแค่แปดสิบแปดคนจากทั้งหมดเจ็ดตำบลนะครับได้ใบแดงก็ต้องไปเป็นทหารเกณฑ์กันนะครับ
อืม
อ่ะอย่างน้องธเนศอำจุ้ยนะครับนี่น้องจับได้ใบดำนะ คือวิธีการแก้บนของน้องคืออะไร
อะไร
วิ่งกลับบ้าน แล้วบ้านเนี่ยอยู่ไกลด้วยโอ้โหเนี่ยกระโดดรถเต้นใหญ่เลยอ่ะอ่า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 เนี่ย
Look so cool.
โอ้โหแล้วไอ้ที่จับใบดำใบแดง ห่างจากบ้านประมาณสามสิบกิโลได้แต่ถามบอกว่าน้องเออวิ่งไหวไหมอ่ะน้องบอกไม่เป็นไรผมวิ่งไหวคุ้มได้ใบดำ
สบาย
สบายอ่ะไปฟังเสียงน้องหน่อย
ใบดำครับปุ้ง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 
วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนกันวิ่งไปไหน วิ่งไปไหนกันครับ
สเกตครับ
สเกตกี่กิโลเอ่ย
สามสิบครับ
สามสิบบนไว้ว่า
ถ้าได้ใบดำจะเดินกลับบ้านครับ
เราคนที่เท่าไหร่
คนสุดท้ายครับ
ใช่ไหมที่กระโดดดีใจ
ใช่ครับ
คุ้มไหม
คุ้มครับ
โอเค
ยอม
ยอมใช่ไหม
ครับ
ครับ
ถึงบ้านหิวข้าว เอออุทัยธานีค่ะไปดูหน่อยพื้นที่หนองขายอย่างทุกอย่างก็คึกคักตามระเบียบนี่มาคัดเลือกทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบแปดคน ที่เห็นมากกว่านั้นคือญาติพี่น้องมารอรุ้นนะคะเหมารถจากหมู่บ้านมาร่วมเชียร์คึกคักมากเขาต้องการแค่สิบหกรายนะคะมีผู้สมัครแบบสมัครใจเข้ามาสองรายเท่ากับเหลืออีก สิบหกใช่ไหมเหลือเหลืออีกสิบสี่ประมาณนี้แหละก็บรรดาสาวสองที่ถูกระบุไม่ต้องเป็นทหารเกณฑ์ก็มาในสภาพสวยเลยนะคะ เพราะว่าเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิด แล้วก็เป็นบรรยากาศที่เราจับภาพน้องอาริสหรือว่าน้องโมอายุ ยี่สิบสาม ค่ะน้องนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่นครสวรรค์น้องคนนี้ค่ะ สวยมาก เหมือนผู้หญิงเป๊ะเลย
เออสวยจริง
ค่ะ
ขาวด้วยเนี่ย
ทานฟอร์ม
จั๊วเลยอืม
<laughs> จั๊วเลยเหรอ
<laughs>
มีใบทานมาเรียบร้อยทานฟอร์มเรียบร้อยนะรับรองแพทย์นะคะจากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะก็ไม่ต้องเป็นทหารนะจ๊ะหนูเช่นเดียวกับนายธเนศหรือว่าน้องต่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ค่ะทำงานอยู่ร้านอาหารนะ น้องบอกว่ามาเกณฑ์ตามหมายเรียกแต่ยังไม่ถูกกฎระเบียบก็ต้องลุ้นให้คุณหมอตรวจร่างกายและลงความเห็นถ้ามีความเห็นว่าเธอต้องรับการตรวจเลือกจากใบดำ
It's just two girls.
ใบแดงก็ต้องยอมไปเนี่ยค่ะนี่ยังไม่ทาน
อืม
ก็คือยังไม่ได้แปลงเพศใดๆนะคะ
อืมอ่ะก็คือถ้ายังไม่แปลงเพศก็อาจจะยังต้องเป็นอยู่ใช่ป่ะยังต้องจับใบดำใบแดงเหรอหรือว่าไง
เดี๋ยวต้องให้คุณหมอลงความเห็นในใบรับรองอีกที
อ๋อโอเคส่วนที่สุรินทร์ครับสีสันเกณฑ์ทหารที่อำเภอบัวเชษไปดูกันหน่อยละกันเห็นว่าคึกคักมากญาติพี่น้องไป ร่วมลุ้นร่วมเชียร์กัน พ่อค้าแม่ขายก็เอาของกินมาตั้งขายกันอยู่ตรงนั้นเลยครับ สีสันที่อำเภอบัวเชษคุณผู้ชมครับนี่ปีนี้ต้องให้กับน้องออมสิน
ฮะ ผ่านแล้ว
เป็นไงสวยไหมจ๊ะ
ชื่ออะไร สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
น้องออมสินอายุยี่สิบเอ็ด ก็เอาใบรับรองแพทย์เอาใบรับรองแพทย์เนี่ยมายื่นบอกว่า
ชื่อนามสกุล บ้าน
เอ่อเป็นบุคคลประเภทที่สองก็คิดว่าน่าจะแปลงเพศแล้วมั้ง
อืม
น่าจะแปลงเพศเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยทำให้ดีใจ
ผ่านแล้ว
ไม่ต้องเข้ารับการคัดเลือกเกณฑ์ทหารประจำปีนี้นะครับ
ชื่ออะไรสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ ชื่อออมสิน
เช่นเดียวกับน้องนาน่า ไหนน้องนาน่าอยู่ไหนอ่านี่
สไตล์นางแบบ
ชื่อนานา
นะน้องนาน่าบอกว่าก็มาขอผ่อนผันนะครับคุณหมอลงความเห็นว่าเป็นสาวประเภทสองที่แต่งตัวเป็นผู้หญิงแล้วก็มีหน้าอก
ชื่อนานา
ถูกจัดให้อยู่ในจำพวกประเภทที่สามก็คือเหมือนกับว่าไม่ต้องเกณฑ์ทหารนะเพราะว่าเหมือนกับว่าอาจจะเป็นคนที่ไม่มีความแข็งแรงพอนะครับ นี่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะอ่า
อืม
ส่วนที่อ่างทองคุณผู้ชมครับวัดหลวงพ่อขาวอำเภอวิเศษชัยชาญ นี่ครับมีคนมาแก้บนด้วยแล้วมาดึกๆด้วยนะ
เห็น เห็นแต่แมวค่ะคุณ
เห็นได้แมวเหรอเขามาตอนดึกๆตอนที่ไม่มีคนนะนี่ครับ
อืม เอานี่ไงมาละ
หนุ่มคนนี้นะครับ มาวิ่งแก้บนเขาบอกว่าตอนนั้นบนกับหลวงพ่อขาวไว้นะว่าถ้าสมมติว่าจับได้ใบดำเนี่ยจะวิ่งแก้ผ้าคอปี๊บ
ฮะ
รอบองค์หลวงพ่อ
แก้ผ้าเลยเหรอ
เออก็เลยต้องมาดึกๆไง <laughs> คุณเลยเห็นแต่แมวไงเขาเลือกเวลามาถ้ามาตอนวันเนี่ยผู้คนเยอะ
ทำไมถึงคิดว่าหลวงปู่หลวงพ่ออยากเห็นคุณธงเทงกันเนาะ
ไม่รู้เลย
ที่ชอบบนแก้ผ้าเนี่ย
ไม่รู้ดิ เออไม่รู้ดิบอกว่าทำไมหลวงพ่อถึงแบบ
<laughs>
เออ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาไม่ได้อยากเห็นโป๊เปื่อยหรือเปล่าอ่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าอะในเมื่อก็จับได้ใบดำก็ต้องมาตามคำที่พูดไว้
ก็วิ่งไปสี่รอบ
โอ้
มันคงเป็นความเชื่อหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเขาบอกว่าเหมือนกับว่า เอ่อตามศัพท์เขาเรียกว่าแก้บนงิ้วแก้ผ้า
หรอ
เออ
แล้วก็ไม่รู้
ทำไมอ่ะ
Different interesting video, which is about something I learned right now about Thailand, and uh, I hope this country will be again fit and strong after that earthquake, and rest in the peace for who died in that accident. Guys, thank you so much for watching. We will see each other in the next video.